คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ อี พี นี้สนับสนุนโดย Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย ผ้าปูที่ยิ่งซักยิ่งนุ่ม หลับเย็นสบายยันเช้า เพราะการนอนที่ดีคือพลังในการเริ่มต้นวันที่ดี Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม เคยได้ยินคำว่าถ้าเกิดเราลืมไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิต หลักๆเราว่าคงเป็นเรื่องของ ความรัก ความผิดหวัง หรือว่า ความผิดพลาด ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราอกหักนะ หรือว่าเรารักใครมากๆสักคนหนึ่ง แล้ว เราอาจจะหมดรักเขา หรือเขาอาจจะไปมีคนคุยใหม่ เขาอาจจะเลิกกับเรา เวลาของความผิดหวังเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วถูกไหม เรามีความรู้สึกดีๆร่วมกัน เรามีความทรงจำที่ดีร่วมกัน จริงๆแล้ว คำที่บอกว่าเวลามีความรักเนี่ย มันมักทำให้เราตาบอดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย คือบางครั้งนะเวลาที่เรามีความรักเนี่ยเราว่านะ การที่เรารักใครสักคนมากๆเนี่ย เราก็จะทุ่มเทจนลืมที่จะรักตัวเอง คือมันไม่ใช่ตาบอดแบบนั้นหรอก เราว่ามันคือการที่เราอาจจะ ลืมที่จะรักตัวเองบ้างเนาะ เราอาจจะรักใครอีกคนที่มันมาก จริงๆ แล้วพอ เราใส่ใจมากๆ เราใช้เวลาร่วมกับเขามากๆเลย เรารักเขามากๆเนาะ เราทำทุกอย่างเพื่อให้คนมีความสุขเนี่ย แล้ววันใดวันหนึ่งเราต้องจากกันไปเนี่ย มันก็ทำให้เรา รักตัวเองไม่เป็น เพราะว่าเรามัวแต่ไปรักคนอื่น พอเราต้องมาอยู่กับตัวเองนะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเราต้องทำยังไงกับชีวิตบ้าง คือมันก็จะมีคนอยู่สองประเภทเนาะ คนประเภทแรกคือเขาเก่งอยู่แล้วแหละ เจอเรื่องแบบนี้มาเยอะ ก็อาจจะ move on ได้เร็ว แต่คนมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นคนประเภทที่แบบ มันลืมไม่ได้หรอก มันอยากจะกลับไปในที่เดิมที่เราเคยยืนอยู่ เราอยากจะ กลับไปมีความสุขแบบเดิม แต่ก็ลืมไปว่า ความสุขนั้นเนี่ยมันน่าจะหายไปแล้วแหละ มันกลายเป็นความทรงจำของกันและกันแล้วแหละ แล้วเราจะทำยังไงให้มัน move on ได้ เราว่านะมันก็คงต้องยอมรับความจริง แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องผ่านไปแหละ เราไม่สามารถไปบอกได้ว่า เฮ้ย ขอย้อนเวลากลับไปช่วงที่มันมีความสุข ทำได้ไหมครับ มันทำไม่ได้ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันคือการเดินไปข้างหน้าในทุกๆวัน ไม่ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอดีต ไม่ว่าจะปีนี้ หรือว่าเราลองนึกกลับไปในเมื่อ ชีวิตเราที่ผ่านมาก็ได้ มันมีหลายสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้ววันเนี้ยนะตอนนี้เองนะ เราก็มองมันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งที่เราผ่านมันมาได้แล้ว เราไม่ได้กลับไปรู้สึกกับมันแบบนั้นแล้ว แต่ตอนนั้นเองเนี่ย มันก็คงเป็นแบบช่วงนี้แหละที่เรารู้สึกแย่ๆ รู้สึกที่ผ่านไปไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย จงเชื่อในตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเราเอง ทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ ไม่ว่าเราจะผิดหวังกับเรื่องความรักก็ตาม หรือว่าผิดหวังกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วเลวร้ายมากๆเนี่ย เราก็ต้องใช้เวลาให้ทุกสิ่งเนี่ยมันผ่านไป ค่อยๆผ่านไปนะ เราไม่สามารถที่จะไปเร่งเวลาของการเยียวยาชีวิตเนี่ยให้มันเร็วขึ้นได้ เพราะว่าการที่เราจะเยียวยาตัวเองได้เนี่ย เราต้องเข้าใจถึงอาการที่มันเกิดขึ้นก่อน การที่เราอยู่กับใครสักคนนานเกินไป หรือเราอยู่กับความผิดหวังที่เราคาดหวังไว้เยอะมากๆเลยเนี่ย พอมันต้องผิดหวัง พอมันต้องจากลา เราจะเจ็บปวดมากๆเลย เราจะรู้สึกแย่มากๆเลย เพราะว่าเราคาดหวังไว้เยอะมากๆ หรือว่าเรารักมากๆเลย พอวันที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่มันจะต้องจากไป หายไป หรือว่าผิดหวังมากๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแผลที่มันใหญ่ในชีวิต เราไม่สามารถที่จะใช้เวลาแป๊บเดียวในการที่จะผ่านมันไปได้ มันก็ต้องมีขั้นตอนของมันนะในการที่เราจะต้องผิดหวังกับมันก่อน พอเราผิดหวังมากๆแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย หรือว่าความผิดพลาด ความผิดหวัง ความเสียใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเจ็บมากๆเลย เหมือนเวลาเราเป็นแผลถูกไหม ตอนที่เราโดนมีดบาดเนี่ย มันเจ็บไหม เจ็บมากๆเลยนะ ครั้งแรกเนี่ย เลือดมันไหล มันเจ็บ แต่เราทำยังไง เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแผลแล้ว เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลาไปแล้วบอกว่า เฮ้ย มีดอย่าโดนฉันนะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องรักษา ถ้าเกิดมันเป็นแผลใหญ่หน่อย เราอาจจะต้องไปหาหมอ เราจะต้องใช้เข็มเย็บมันอีก เราอาจจะเจ็บขึ้นไปอีก ถูกไหม แต่ถ้าเกิดมันเป็นแผลที่มันไม่ใหญ่มากเนี่ย เราปล่อยให้ร่างกายเราเยียวยาตัวเองเนี่ย มันก็หาย ร่างกายของเราเนี่ย มันก็จะมีระบบภูมิคุ้มกันสองแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายเวลาเป็นแผลนะ มันก็จะเยียวยาตัวเองได้ ถูกไหม จิตใจก็เหมือนกัน ในเรื่องของด้านจิตใจเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกแย่ มันก็จะมีกระบวนการในการเยียวยาตัวเองของมันเหมือนกันนะ ในการที่เราจะต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ ก็อย่างที่บอก ถ้าเกิดเราลืมไม่ได้ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ คือบางครั้งเนี่ย เราบอกให้ลบความทรงจำไม่ได้หรอก เราไม่ใช่หุ่นยนต์ เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์ เราทำได้แค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันยังไงมากกว่า ถ้าเกิดเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ชิน เดี๋ยวเราก็ปรับตัวได้ เดี๋ยวเราก็เกิดเรื่องใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ เวลาที่เราเจอเรื่องอะไรที่มันผิดหวังเนาะ แล้วเราก็ยอมรับมัน อยู่กับมัน แล้วก็ เริ่มใหม่ ผิดหวังใหม่ มันก็วนซ้ำๆ แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลย แล้วเราก็เติบโตขึ้น เราว่ามันเป็นกระบวนการในการเติบโตของชีวิตที่มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะเจอความผิดหวัง ความเสียใจจากความรักก็ตาม ไม่ต้องกังวลไป ไม่ต้องกลัวไป เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ เราแค่ต้องใช้เวลา เราแค่ต้องให้เวลากับมัน เราแค่ต้องยอมรับมันให้ได้ ถึงเราจะร้องไห้ฟูมฟายแค่ไหนก็ตาม ร้องไปเถอะ ไม่เป็นไร มันคือกระบวนการในการเยียวยาจิตใจของเรา ที่มันไม่ใช่เรื่องแปลก ใครๆก็อ่อนแอได้ ใครๆก็รู้สึกเจ็บปวดได้ ไม่มีใครไม่เคยเจ็บปวดหรอกในโลกนี้ แล้วว่าทุกคนเนี่ยมันมีเรื่องที่มันเจ็บปวดอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะผิดหวัง เสียใจ ไม่มีใครที่จะตามใจเราได้ทุกอย่าง หรือว่าไม่มีอะไรที่มันจะถูกใจเราได้ทุกอย่างหรอกในโลกนี้ มันมีเรื่องที่ถูกใจ เรื่องที่ไม่ถูกใจ เรื่องที่มันโอเคกับเรา หรือว่าเรื่องที่มันไม่โอเคเนี่ย เราเลี่ยงที่จะเจอไม่ได้ เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้าทุกวัน แล้วเราก็ต้องรักษาตัวเองให้ได้ ทั้งเรื่องจิตใจและร่างกายให้มันดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่กับมันให้ได้ครับ เราต้อง เรียนรู้และเติบโตไปกับมัน สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ แอด at house หกสิบสี่ สะกดด้วย H A U S หกสิบสี่ มีแอดด้วยนะครับ เพียงแจ้งหรือกรอกโค้ด Good Day รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ แปดพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้ episode นี้นะครับ